บายดีพี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ตตุกูเบิร์ตตุคนเบิร์ตตุมงตะบอเลยพี่น้องพบกับเราคือเก่าบ่าวอุ้ย Channel เปิดภาพมาก็จะเห็นชาวกูลสบายดีพี่น้องนะชาวกูล
สบายดีพี่น้อง
เฮ็ดหยังอยู่
นั่งกินขนม
เหมือนกำลังนั่งกินขนมอยู่พี่น้องกำลังจะกินข้าวพี่น้องเอ้ย มีแตงโมนำพี่น้องเอ้ยพี่เขาแบ่งให้ แล้วก็มี ตุ้มกระดูกหมูพี่น้องเอ้ยแล้วก็ผักเอามาพี่น้องไม่เกี่ยวพริก กินข้าวแรงนำกันพี่น้องแซ่บๆเลย นี่พี่น้องเลย
คือไปทำ เพื่อให้ครับเด็กเด้อ
สบายดีพี่น้องอีกรอบสองมาพี่น้องกินข้าวนำกันกินข้าวแรงพี่น้องเลย อยู่มุมเก่ามุมเดิมอะไรพี่น้องเลย มา อ๋อหมูมีถ้วยนะ
บอกใส่ค่ะ
อ๋อกินข้าวหมอเลยพี่น้องเลย ก็พูดให้พูดครับ ข้าวเหนียวเขา นะพี่น้อง อืม หมูหวานพี่น้อง
ลูกสาวเธอมาค่ะ
น้องอ้อมผมชื่อว่าตลาดเมื่อบอตีมา มาแล้ว ยิบซีทางใกล้ทางไกล ให้ออนหมดเก็บ นี่ได้หกหมื่น
มันหา
อืมมีใจละไม้เหมือนกัน
เอากระปุกหาพัน เอากระปุกหาพัน
อืม เนี่ยเห็นงานเห็นเงิน
มีกำลังใจ
เออคุณเจ้าเลยไปงานสองสามเดือนกว่าเลย หาอยู่ในห้อง
เก็บมันเก็บมันเป็นจ้ะ
อืม เก็บมันเก็บนะ บอกให้ไปให้เงิน เงินทอง
กินมักแตงโมกับเขา
อืม แตงโมกับข้าวพี่น้องเลย แตงโมหวานเลยพี่น้อง
ต้นไม้
อืม หวาน พี่น้องเอ้ยมันยังกิน กินแตงโม
ฉันได้วันนั้นครับฉันได้มาถ่าย
ฮะ
ตัวนั้นจ้ะ
อืม
แม่ทำมันบริตอบเลย
หืม
น้อง
มันเหมือนใหม่เลยแหละให้กินไปบอกเห็นได้เห็นจะบ่ได้ ไม่เคยบอกมันจะเจ้าเขาแล้ว ทำขนาดนี้ มันเนี่ยคนคนใหญ่แม่ง ที่ไม่น่าเหมือนได้เขาบอกนะ เอาได้เงินไพ่เงินแหละ นี่เงินไพ่ไปบอก ก็หลักอะไรกันเนี่ย มันมีทง มันบ่มีมันเขา
เฮากับโหกอ่ะเขาแม่ไม่ได้โหกนะ
มาแล้วโอ้ มันเฮ็ดเองก็ได้เนาะมันมีกระแจ มันบ่มีทางรอดกระแจหรอก มันจะใส่ลูกบิด มันมีกำลัง แม่นบ่ เออเอาเองให้แล้วกระแจมัน มันไม่บอลอะไรมัน เราอะไรพามันหลอกมันซื้อ ได้เดี๋ยวหรอก
ฟัง แมวห่วงมันนะ
อืมตัวนี้เพื่อนเขา มันใส่ลูกบิด
อันนี้มีแต่ลูกบิดอย่างเดียว
อืม เออ อ้อมอยู่ข้างนอกข้างในข้างนอกข้างนอก อืม ไม่ยากดอกงอมผมว่าครับ มาให้แม่สองร้อยบ่ ไม่ต้องจัก
คนละร้อยได้ใส่ของ หายจากนี่ก็เอาไปได้จากมันหายจากนี่ ใครว่ามันบ่หายเลยแล้ววะ
อืม ยัง
คือหันกินให้อยู่คน คือหัน คนนี้มันก็เจอ ร้อยหนึ่ง กระเป๋าหาสิ นี่เลยจะบ่อยากบ่อยาก ไป
เพราะว่า เจ้าแจกปุ่นเนี่ย เทถิ่น
ถึงแล้ว กินหมดเลยกระดูกเอากระดูกไป มันก็ตอน อืมกิน
เดี๋ยวเขาจะทำอะไรก่อน
อืมตอน นี่
ฮะ
ก็ได้ผัดรวมครับ
ฮะ
ก็ได้ผัดรวมครับ
ลบพักเหรอ อืมพวกนี้
ก็ได้แห้งกว่าตัวนี้
เจ้า ตามกัน มีเรื่องใหญ่กว่า
ตัวเด็กตัวสีชมพูนี่ใหญ่กว่า
อืมลองดูกัน
มันมันเค็ม เลิกมาบอกหิวเขา ตอนนี้ผมยังไม่อยาก นอนนอนอิ่มผมก็ว่าทำไง เอาไปลงไปลงว่า มันเป็นชิ้น
อืม
เป็นชิ้นนึง มาเต็มตัว ที่ชอบ มันหลดขาวเนาะ
ลูกใหญ่
มันขาวมันได้ทั้งใจ ไม่ออก
อืม เป็นแป๊บหน้า มันไปยอมคนดับนะ มีคนของ แล้วไงเขาก็ ลุงจ่อยเลยคนเดียว <laughs> ทั้งแม่
ทางนี้ได้ทั้งพอหมดปะ
อืมทางคนทางมอง ดำแต่ลุงจ่อย
ถ้าขาวดอนอันนี้ก็มีแต่เจ้าละอามานี่คือ นี่เจ้าก็แม่ลิน ป้าหักกับปานกลางเอาหลอกกับปานกลาง เจ้าเราคนหันดอน เท้าแบบคนดอน
พออ้อมมาเด้อ ไม่มีที่ดอกดอก งานกลางคืนไปตาม อืมโห เมื่อแบบทีมลงอยู่แล้ว แม่แม่กูรู้แล้วมึงเราก็พอกู นาที มันใหญ่เชียวมันมา อยู่น้ำ ต้องสีฉุยมันต้องมาอีกแล้ว
ไปแล้วก็มันมา มันหามาบอก
มา เพื่อนใกล้
เจ้าก็ เพื่อนมันใหญ่เนื้อหันไวมากแล้วอ่ะ
ไอ้ไม่เดี๋ยวไอ้ ไปไปนา นี่ง่ายอยู่เลย ผมไม่ได้ง่ายกับมือง่ายง่าย น้องกระหล่ำปี น้อย เจ้าก็กินบ่ดอกหัว
กินแต่ในบ้าน
ฮะ
กินกับบ้าน อันนี้ลูกสาวเจ้าได้สิมากินเขาซื้อก็ออก
ฮะ
ลูกสาวเจ้าจะมากิน
ไอ้ก็
จะออกเลยไหมเราจะมากินดัก
เออก็ว่าไปซื้อมันก็ อ่างอม เอาทำได้แต่มันอย่างพวกที่มีแหง เฮ็ดงานเออที่เป็นไง
แต่มันก็ยังดีใจ
ฮะ
แต่มันก็ยังดีใจ
นั่นแหละเขาจะบ่มีใจ มันยังหายใจงานของมัน เจ้าจะคิดมีใจได้อย่าง งานเท่
มันก็ยังดีใจนะเหตุมัน
อืม โอ้ยยังดีใจ น้ำมัน
ผลแทนกัน
ด้วย อีกสี่หมื่นแสนละ ดีใจให้เป็นหมื่นได้ แบบนี้ เอาแล้วคืออะไรก็ประมาณนั้นได้
มันมาหากันเลยเอา
อืม
เราเรา หายไปเถอะ
ไปแล้วคือ มีรถกับยืมมันกันไปเนี่ย
ทำให้ครอบครัวของมันเขาจะไม่ครอบครัวอย่างไรไม่มากกว่ามัน
อืม ผู้ชายเขาอย่าง มาพี่กินข้าว มีครอบครัวเนี่ยทำยังไงนั่น ทำไมเรา
ปัง ประปัง
นั่นเป็น
อืม งามไปจากจาก กินแบบ
อืม กิน
กินแบบ
กินไม่ได้ เดี๋ยวตัวไว้ ที่เป็นอะไร เด็กมัน
เรากิน กินแบบแตงโมกับกิน
เอาเลยครับ เจอตู้ไว้ เอาล่ะพี่น้อง ขอโตจบคลิปไว้ตัวนี้พบกันคลิปหน้ามักกะ กดไลค์กดแชร์นี่เด้อพี่น้องกดติดตามแน่ เป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปไปแล้วพี่ ไปแล้วพี่น้อง